สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราพามาชมกับ Mitsubishi Strada นะคะ เป็นรถกระบะมือสองปี 01 ราคา 89,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ พวงมาลัย power นะคะ แอร์เย็นค่ะ รถสวยพร้อมใช้นะคะ แม็กหล่อด้วยนะคะคันนี้ มาในราคา 89,000 บาทค่ะ เครื่องเสียงรั่นๆนะคะ แบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ ทุกท่านภาษีพรบปี 66 เครื่องดีขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปกันได้นะคะ ภาษีพรบปี 66 ค่ะ สนใจนัดหมายเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ เพื่อประโยชน์ของทุกท่านเองด้วยนะคะ ทางด้านแอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมค่ะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขายเราใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจได้อ่านเพื่อประกอบการตัดสินใจ และเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับการติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ขอแนะนำให้ไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านที่ได้รับชมนะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ